ไปตรวจเลือดมาก่อนหน้านี้นะปกติใช่ไหมแต่พอมีปัญหาเรื่องลำไส้ทำไมเลือดจางนะครับ ปัญหาก่อนที่มันจะเริ่มมาที่ลำไส้อะจุดเริ่มต้นมันเริ่มมาจากที่ระบบย่อยครับ ถนนทุกสายนะถ้าเกิดใครยังไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ผมแนะนำให้เข้าไปดูในคลิปปักหมุดคลิปแรก ถนนทุกสายเวลาที่คุณทำอะไรกับร่างกายมามันจะมาลงที่ระบบย่อยครับ ระบบย่อยเวลาที่มันอ่อนกำลังเนี่ยมันจะทำให้การย่อยไม่สมบูรณ์ พอเวลาย่อยไม่สมบูรณ์เนี่ยมันหมายความว่าคุณคุณได้รับสารอาหารนิดเดียวอ่ะ ได้รับสารอาหารนิดเดียว ส่วนที่เหลือก็คือเป็นของเสียตกค้างที่ร่างกายมันเอาไปใช้ได้ไม่เต็มที่มันย่อยไม่ได้ พอมันย่อยไม่ได้ใช้ไม่เต็มที่สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะเกิดการเสียสมดุลเกิดการหมักบ่มในในในลำไส้ทำให้จุลินทรีย์เสียสมดุล มันก็ทำให้เกิดลมเกิดแก๊สเกิดอาการลำไส้แปรปรวนอะไรต่างๆนานาเห็นไหม ระบบย่อยอ่อนแอ มันก็ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ มันก็ทำให้สารอาหารไปสร้างเลือดไม่เพียงพอ แล้วมันก็ทำให้เลือดจาง คำถามที่เราควรจะต้องมาโฟกัสคือเราอะทำอะไรที่มันทำให้ระบบย่อยมันอ่อนแอ เพราะมันจะสอดคล้องกับเรื่องระบบเลือดทั้งสิ้นเลย นะครับ เพราะคนที่ทำให้ระบบระบบเลือดมันมันจางระบบย่อยอ่อนแอนะมักจะเป็นคนที่ เครียดจัด ใช้สมองเยอะ นอนดึก เนี่ยเวลาเราเครียดเราเราเราใช้สมองเยอะเลือดระดมไปเลี้ยงสมองใช้สมองเยอะ นอนดึกร่างกายเราสร้างเลือดจริงๆร่างสร้างเลือดตลอดเวลาแหละแต่มันจะ prime time ของเขาเลยอ่ะคือช่วงนอนโดยเฉพาะช่วงสามทุ่มขึ้นไปยิ่งนอนดึกการสร้างเลือดยิ่งไม่ค่อยดี และในทางกลับกันในทางเดียวกันไม่ใช่กลับกันในทางเดียวกันยิ่งนอนดึกยิ่งนอนน้อยธาตุไฟมันปั่นป่วนทำให้การย่อยไม่ดีแล้วคนที่ใช้สมองเยอะ ถ้าเกิดคุณไม่กระจายเลือดเลยคุณไม่ขยับเขยื้อนร่างกายไม่ยืดเหยียดร่างกายคุณไม่เคยออกกำลังกายเลย เลือดมันเป็นระดมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันก็ไม่ไปส่วนอื่นๆไม่ฟื้นฟูส่วนอื่นๆเลยมันก็ทำให้ระบบอื่นๆมันค่อนข้างจะเสื่อมเสื่อมถอยลงไปใน ในระยะยาว อืม และนี่ยังไม่นับกับการที่คุณไม่เคยดูแลเรื่องสารอาหารเลย ถ้าเราไม่กินอาหารในกลุ่มที่มันมีโปรตีนที่เพียงพอแร่ธาตุที่เพียงพอ มันก็ไม่มีอะไหล่ในการสร้างเลือดไม่มีธาตุเหล็กไม่มีโฟเลต ไม่มีโปรตีนไม่มีฮีโมโกลบินเนี่ย ฉะนั้นถ้าเกิดถนนทุกสายมันมารวมประดังประเดเลยคุณทำเหตุที่ทำให้ระบบย่อยมันอ่อนแอทั้งนอนดึกทั้งกินไม่เป็นเวลาทั้งใช้ชีวิตเป็นเวลาทั้งตึงเครียดมากทั้งไม่ค่อยออกกำลังกาย ไม่ค่อยดูแลสารอาหารเลยแถมหนำซ้ำยังทำให้คุณภาพเลือดเราแย่ลงด้วยปัญหาเรื่องอาหารเกี่ยวกับน้ำตาลแป้งขาวไขมันบ้าๆบอๆเหล่านี้ของสร้างเลือดไม่มีแล้วยังเติมพิษเข้าไปอีก นอกจากที่เลือดจะจางแล้วลำไส้มันก็เสียสมดุลไง ฉะนั้นก็ต้องไปแก้เหตุเหล่านี้ ผมถึงบอกว่าคนที่มีปัญหาเรื่องระบบย่อยที่อ่อนแอเนี่ย พอเวลาที่เลือดมันน้อยลง เลือดมันเอาไปเลี้ยงส่วนต่างๆไปเสริมไปซ่อม พอเลือดมันน้อยมันก็ยิ่งกลายเป็นงูกินหางทำให้ระบบย่อยมันอ่อนแอไปอีกทำให้ม้ามอ่อนแอเพราะเลือดกับม้ามสัมพันธ์กัน เมื่อเอ่อม้ามตับพอมันอ่อนแอลงมันก็ทำให้ระบบย่อยยิ่งอ่อนแอลงอีกเพราะเลือดไม่พอ ฉะนั้นผมถึงต้องให้แก้ควบคู่กัน ไปปรับพฤติกรรมเหล่านี้ที่ว่ามาเนี่ย คงไม่ต้องบอกอธิบายเยอะนะครับ ว่าต้องปรับยังไง ก็ไออะไรที่มันทำร้ายระบบย่อยคุณก็ไปทำตรงกันข้ามให้มันดีขึ้น ผมรู้อยู่ ผมรู้แหละว่าทุกคนน่ะรู้ลึกๆรู้ว่าอะไรดีไม่ดี บางทีเราก็แกล้งที่จะไม่รู้เหมือนกันน่ะ มันจะไม่รู้ใช่เหรอว่ากินหวานเยอะๆมันจะทำให้ร่างกายไม่ดีอ่ะ คุณไม่ต้องมีความรู้อะไรเยอะแยะหรอก แต่คุณก็ถ้ากินหวานกินน้ำตาลเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวสุดท้ายก็เป็นเป็นเบาหวานใช่ไหมเออที่ที่ว่าว่ากันน่ะ ฉะนั้นคุณก็รู้อยู่แล้วว่าน้ำตาลไม่ค่อยดีแต่ก็กินกันจังเลย แล้วก็จะพยายามหาข้ออ้างว่านิดหน่อยไม่เป็นไรนะ โดนมาเยอะแล้วครับไอ้พวกนิดหน่อยไม่เป็นไรนะเนี่ยนานๆที คนใกล้ตัวผมเนี่ยอุ้ยนานๆทีกินของหวาน ใช่ วันนี้นานๆทีกินของหวาน วันรุ่งขึ้นมันกินเค้ก นานๆทีกินเค้ก นานๆทีกินขนมไทย แต่ว่า กินทุกวัน เดี๋ยวนี้เราพยายามจะหาข้ออ้างให้ให้กับร่างกายอะทั้งที่เรารู้ว่าอะไรดีไม่ดี เออฉะนั้นไปปรับ ปรับพฤติกรรมเสร็จปั๊บนะครับ อะไรช่วยเสริม นี่ไง สลายเขียวทอง สลายเขียวทองเป็นสารอาหารฉุกเฉินที่เอามาสร้างเลือด เพราะมันดูดซึมง่าย มันแทบไม่ต้องย่อยเลย มันใช้เวลาย่อยน้อยน้อยมาก พอมันเป็นสารอาหารฉุกเฉินไปซ่อมไปสร้างเลือดเนี่ย หลายคนที่กินน่ะ ก็จะบอกเลยว่ากินแล้วรู้สึกสดชื่นขึ้น กินรู้สึกมีเรี่ยวมีแรงมากขึ้น และที่สำคัญ เอ๊ะทำไมกินแล้วหลับได้ดีขึ้น เพราะเวลาที่ร่างกายมันได้รับสารอาหารที่เพียงพอเขาก็ปล่อยวางเขาก็รู้สึกไม่ตึงเครียดมากนัก และที่สำคัญเขาแมกนีเซียมสูง แมกนีเซียมดูแลเรื่องระบบประสาท เออ มันก็ทำให้เออสมองผ่อนคลายและหลับได้ดีขึ้น พอหลับได้ดีขึ้น หลับได้ลึก อ้าว การสร้างเลือดก็ดีขึ้นอีก เห็นไหมมันก็เออ พอมีการสร้างเลือดได้ดี แล้วเราก็ไปลดเหตุที่มันทำลายระบบย่อย เออ เดี๋ยวระบบย่อยมันจะฟื้นมา ในส่วนของเรื่องลำไส้ การปรับสมดุลลำไส้เราใช้อะไรครับ โปรไบโอติก เนี่ยก็กินควบคู่กัน นะ และที่สำคัญนะ อีตัวเนี้ยเขาจัดเป็นกลุ่มของพรีไบโอติกด้วย ก็คือเป็นอาหารของจุลินทรีย์ ฉะนั้น นอกจากจะตัวนี้ช่วยดูแลเลือด ตัวนี้ช่วยดูแลลำไส้แล้วนะ มันมาเสริมฤทธิ์กัน มาเสริมกันทำให้การปรับสมดุลของลำไส้เป็นไปได้อย่างได้ดีขึ้น เออ แล้วเราก็ไปลดเหตุเหล่านี้ ลำไส้ดีขึ้น เลือดก็ดีขึ้น เริ่มจากการที่ปรับระบบย่อย นะครับ